เธอพูดมาเดี๋ยวนี้เลยว่าเธอแกล้งสร้างภาพทำเป็นดีกันในความเป็นจริงเธอไม่ได้รักเขาเธอพูดมาเดี๋ยวนี้
จริงๆแล้วต้องจะบอกอย่างนั้นมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าน้องก็เป็น
อ้ายแสดงว่าเธอกับเขาชอบกันจริงๆเหรอ ฉันไม่เคยมีพระเอกคนไหนมันรับเลยเป็นแฟนของคนน้องคนนี้
ผมว่าใครยิ่งมีแฟนก็ยิ่งดังขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ก็มา
อ๋อแต่ถ้าดังแบบเธอไม่ไหวนะคะเดียนขี้เกียจตรวจ
มาส่งกัน
ดี เอ็น เอ ตลอดชีวิตค่ะเดียนคงไม่ไหวนะคะอย่าให้มา
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ไง
เรื่องมันผ่านไปนานแล้วเธอก็เสียหายไปเยอะแล้วเนี่ยไม่อยากพาดพิงผู้หญิงนะคะ
ครับ
ฟิล์มเสียใจดีใจหรือไม่รู้สึกอะไร
ณตอนนั้น ผมเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าว่าอะไรคืออะไรผมก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องเป็นเป็นเป็นแบบนี้ ผมก็เลยคิดว่าผมก็ยินดีที่จะออกไปพูดความจริง สังคมกับ กับมองมองอีกมุมหนึ่งได้ไปมองมุมสงสาร มากกว่าความถูกต้อง
หมอลักษณ์ฟันธงนะคะเขาบอกว่าในชีวิตของเธอจะต้องมีเรื่องราวแบบนี้ไม่น้อยกว่าสามครั้ง
ฟันธงฟันธง คือผมตกใจเหมือนกันที่เขาทักมาแต่ว่ากลัวไหมผมว่าผมไม่กลัวแล้วผมเชื่อว่าผมเอาอยู่ ชื่อเพลงมันก็เข้าใจอะฮะเหงาเข้าใจฮะเห็นเจ้าอาจารย์เหงาอยู่อะไรเงี้ย
ฉันไม่เหงาฉันยังร่าเริงอยู่
ครับโอ๊ย เดี๋ยวนี้ไม่เหงาแล้วนี่ฮะเพราะว่าอาจารย์ก็มีเพื่อนเป็นลีน่าจังแล้วใช่ไหมฮะ
บ้าเธอมาเอ่ยชื่อนี้ในรายการเดี๋ยวเขาก็ไปด่าฉันออกอากาศอีก
อ๋อเอาเหรอ อ๋อ